ดูวิวข้างทางอีก ช็อตหนึ่งครับ ก่อนที่จะถึงบางใหญ่แล้วก็ เห็น ป่าอะไร ต้นมะพร้าวเยอะก็ ร่มรื่นดี
สถานีบางพลู
บางพลู
บางพลู โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ตรงนี้เป็นบ้า
ขอบคุณค่ะ
นร้างเหรอเนี่ยแยกบางพลูตรง
บางพลู Station
นี้
Please mind the gap between train and platform.
มองดู ข้างบนเห็นเป็นบ้านร้างแล้วนะ
Thank you.
โอ้ มีตลาดนัดด้วยสงสัยตรงนี้นะ แยกบางพลูครับ
สถานีบางพลู บางพลู โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะ
ข้างล่างเงียบเชียบ
บางพลู Station
รถไฟฟ้าไปที่ไหน ความเงียบ
Please mind the gap between train and platform.
จะมาเยือน ที่นั่นเลย
Thank you.
เพราะข้ามผ่านหมด บอกแถว บางซื่อแถวเตาปูนตรงนี้ก็ซบเซาอะถนน ร้านค้าข้างทาง นี่ตรงนี้เห็นไหม รถไฟฟ้าผ่านนะตึกอะไรไม่เจริญเลย
สถานีต่อไป สถานีสามแยกบางใหญ่ Next station สามแยกบางใหญ่
สามแยกบางใหญ่ก็ กำลังจะถึงบางใหญ่ กำลังจะถึงบางใหญ่ นี่สร้างอะไรไม่รู้ไม่ เหมือนจะเจริญนะแต่เงียบ
น้องเอ็มขอแนะนำวิธีการใช้ประตูอัตโนมัติอย่างปลอดภัยดังนี้ครับกรุณาอุ้มเด็กที่ได้รับการยกเว้นค่าโดยสาร
ตรงนี้เคลียร์พื้นที่วันก่อนจัดงาน
ขณะแตะเหรียญหรือบัตรโดยสาร
นะ
และให้เด็กเดินผ่านประตูอัตโนมัติก่อนนะครับและยกสัมภาระเหนือประตูอัตโนมัติในขณะเดินผ่าน ตั้งผ่าน
สถานีสามแยกบางใหญ่
ใหญ่
สามแยกบางใหญ่
สามแยกบางใหญ่
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ สามแยกบางใหญ่ Station Please mind the gap between train and platform. Thank you.
การโดยสารรถไฟอย่างถูกวิธีกันนะครับ ในปัจจุบันโทรศัพท์มือถือกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตประจำวัน แต่ถ้าหากเราใช้งานโทรศัพท์มือถือ ไม่ถูกวิธีก็ทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายได้นะครับ
คนกำลังลง
สถานีสามแยกบางใหญ่ สามแยกบางใหญ่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ช่วงนี้คนเต็ม
ขอบคุณค่ะ สามแยกบางใหญ่ Station. Please mind the gap between train and platform.
พอ 5 ทุ่มแล้ว
Thank you.
เชียว
ครับ
เดินมา
สถานีต่อไป สถานีตลาดบางใหญ่ Next station ตลาดบางใหญ่
ตรงจุดนี้ พื้นที่ยังว่างอยู่นะเขียวเลย ตรงนู้นเป็นหมู่บ้าน คุณา ลัย ตรงนี้เป็นสวนอาหาร วงแหวนครับวงแหวนเนี่ย ตรงนู้นไปพาต้า เกล้า คนกำลังหลั่งไหลกลับบ้านบ้านนอกกลับบ้านที่พักอาศัยนะ ตัวนี้กำลังออกต่างจังหวัดกันเยอะ ขาออกทางโน้นก็เริ่ม รถติดกันแล้ว นี่คือตลาดบางใหญ่นะ เริ่มคึกคักคนมาอยู่กันเยอะ สถานี
สถานีตลาดบางใหญ่ตลาดบางใหญ่
ตลาดบางใหญ่
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ ตลาดบางใหญ่ Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you.
ครับ
สถานีตลาดบางใหญ่ ตลาดบางใหญ่ โปรดใช้ความ
โอ้โหเลยความร้อนจู่โจม เย็นได้แป๊บหนึ่งก็ร้อนต่อ ดีแต่ว่า ถ้ามาข้างล่างนี่ป่านนี้อาจจะไม่ ยังไม่ถึงไหนหรอกว่ารถมันติดด้วย ช่วงนี้คนเลิกงานนะ กลับมา เยอะ เวสเกตอยู่นู่น ดูบรรยากาศกลางวันนะเคยถ่ายแต่กลางคืนนะ เล็บนี่ก็ใช้กันเยอะเหมือนกัน แต่ทั้งคืนไม่ค่อยมีคนใช้เลยฮะ โอ้ บันไดเยอะเกินไปกลัวน้ำหนักไม่ไหวว่าลงตรงนี้ดีกว่า ออกกำลังกายแล้วกัน เดี๋ยวใจเย็นๆครับ เราก็จะมีหวย โพสต์ต่อ ตอนนี้ไปชมวิวก่อน ขยมขยม เอาก่อนจึ๊บ เต็ม
เรียนท่านผู้โดยสาร เนื่องในวันผู้สูงอายุแห่งชาติและวันครอบครัว ท่านผู้โดยสารที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป สามารถโดยสารรถไฟฟ้า MRT ได้ฟรี ในวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนนี้ ได้ทั้งสายสีน้ำเงินและสายสีม่วง ตลอดระยะเวลาให้บริการ ขอบคุณค่ะ Dear passengers, let's celebrate Songkran Festival with MRT Blue Line and Purple Line from this elevated journey to 15.
ไป
Area into the city are over can take the green line or the red line.
เดินตรงไปบางใหญ่
Thank you.
คนเยอะดีช่วงนี้ กลางคืน5 ทุ่มนี่ เหมือนผีหลอกเลยครับ ช่วง กำลัง ผ่านเวสเกต ข้างในห้างคงจะเยอะเพราะว่า ช่วงนี้ปิดเทอมครับ เทอม ใกล้จะถึงวันรอ สงกรานต์ เมษา เจ้าหน้าที่สอบใบขับขี่ใจดีครับวันนี้ ขนส่งนนท์ บริการดีเยี่ยมมากๆเลย ที่นี่คือห้างเวสเกต เซ็นทรัล เวสเกต รู้สึกแผ่นดินสั่นสะเทือน มีหนูน้อยวิ่ง พาเด็กมาเที่ยว เริ่มเบาบางลง ได้เข้าไปห้างเวสเกตแป๊บนึง หาที่ เย็นๆสักแป๊บหนึ่ง เข้าห้องน้ำ ตอนนี้ห้างอีเกียมาเปิดใหม่คนน่าจะเยอะด้วย <laughs> เดินไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ร่มรื่นดี นี่ก็ทำทางเชื่อมต่อรถไฟฟ้าเข้าสู่ห้าง สะพานข้ามตรงนี้ตรงโน้นเป็นสะพานลอยหลักๆที่ใช้ข้ามจากบางใหญ่ มาห้างเวสเกตครับ คนมาถ่ายรูปกันเยอะ นี่เวสเกตในช่วงกำลังร้อน ช่วงนี้5 โมง รถไฟฟ้าก็ทำหน้าที่ของมันอยู่ นี่เลย ไป เข้าไปห้างแป๊บนึงก่อนนะ เย็นดีเลยนะ ทีนี้ก็ไม่พบอันนี้ละไม่ตรวจทุกทีจะตรวจโอ้คน เยอะแยะตาแปะ น้ำตกร่มรื่น เย็นเย็น เดี๋ยวจะไปหาที่ ห้องน้ำ บรรยากาศมันร่มรื่นดีนะ เพราะว่าใส่แว่นดำ โอเค ครับเดี๋ยว เปิดวิดีโอไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ ค่อยๆเดินไปนะ ไปทางไหนดีเดี๋ยวหลงนะครับเนี่ย ห้างเวสเกตเนี่ยเดินไม่ดีหลงนะ กว้างมากอ่ะ ดูสัญลักษณ์ไอดี ขาออก ดูทางออกไอดี หาห้องน้ำไม่เจอ อ๋อ ระเบาชื่อ เจอ ก็ กล้องเริ่มโยกแล้วไปครับ ไปหาห้องน้ำหน่อย ตรงไปตรงนู้น เวลา เจอแล้วครับ ไปทางขวา ตอนนี้วิดีโอ14 นาทีครับ ยนต์คันดั้ม คนก็มาพักผ่อนกัน ช่วงสงกรานต์ อากาศในห้างจะเย็นๆนะครับ สงกรานต์ย้อนยุควิถีนนท์ รันเวย์ เจอแล้วครับ โอเค